หมูกรอบชิ้นนี้หนัก หนึ่งจุดสี่ กิโล ผมต้องขายลูกค้ากี่คนถึงจะเหลือชิ้นเท่านี้ มาที่ลูกค้าคนแรกก่อนเลยลูกค้าสั่งว่า
สองขีดครับ
สองขีดนะครับ
โดยเฉลี่ยแล้วนะครับลูกค้าผมส่วนใหญ่แล้วเกินครึ่งจะสั่ง สอง ขีดหมดเลย ซึ่งชิ้นนี้ที่ผมจะขายหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโล ถ้าลูกค้าทุกคนซื้อ สอง ขีดหมดเลย ผมก็ต้องขายให้ลูกค้าทั้งหมด เจ็ด คน ซึ่งลูกค้าคนแรกก็สั่ง สอง ขีดแล้ว โฆษณาแป๊บร้านนี้ขายทั้งหมูกรอบหมูแดงเลยนะรายละเอียดอยู่ท้ายคลิปและลูกค้าคนที่สองก็มาแล้วลูกค้าคนที่สองสั่งว่า
เอาหมูกรอบสองขีดแต่
แล้วลูกค้าก็สั่งสองขีดอีกแล้วนะครับผมคิดว่าน้ำหนักนี้น่าจะเป็นน้ำหนักที่แบบว่ากินกำลังพอดีอะนะตอนนี้ก็ขายไปแล้วสี่ขีดนะครับและชิ้นนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งกิโลนะครับแล้วลูกค้าคนต่อมาสั่งว่า
มันประมาณกี่ขีดอะครับ
เอ่อประมาณสองขีดครับสองขีดกว่าๆประมาณร้อยสี่สิบร้อยแปดสิบวันนี้
เอา เอาแถวหนึ่ง
เอาเส้นหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ขายไปได้แล้วนะครับอีกเส้นหนึ่งแต่แล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่ผมคิดเพราะหลังจากที่ผมหยิบชิ้นนี้ให้ลูกค้าดูลูกค้าบอกว่า
มีอย่างอื่นไหมพี่
สรุปก็คือลูกค้าไม่เอาชิ้นนี้นะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนจากชิ้นนี้มาเป็นชิ้นนี้แทนแล้วลูกค้าก็บอกว่า
นี้ได้ไหมครับผม
โอเค
ก็กลายเป็นว่าผมต้องขายชิ้นอื่นแทนนะครับส่วนชิ้นนี้ก็เหลือหนึ่งโลเท่าเดิมแต่ว่าหลังจากนี้นะครับก็มีลูกค้ามาซื้อสองขีดถึงสามคนเลยทำให้ตอนนี้นะครับเหลืออยู่แค่สี่ขีดเท่านั้นแต่ว่าลูกค้าคนสุดท้ายด้านสั่งสามขีดนะครับแล้วก็เป็นอันจบไปกับหมูกรอบหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโลจริงๆก็ยังไม่หมดหรอกครับยังเหลืออีกหนึ่งขีดอะและถ้าใครสนใจหมูแดงหมูกรอบพร้อมทานแบบนี้นะครับสามารถ add แอด ไลน์นี้ได้เลยส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับแต่ถ้าที่อยู่ใครอยู่ตามรูปนี้แล้วก็ค่าส่งแค่เจ็ดสิบบาทและยังมีแบบแพ็คซีลสุญญากาศอีกด้วยมีราคาส่งสำหรับร้านอาหารด้วยนะถ้าสนใจแล้วก็ add แอด ไลน์นี้ได้เลยนะครับหรือรายละเอียดใต้โพสต์นี้